ฮาลาเกโอชัวเคลียก็ดีโกกา
อะไรกัน
แต่ให้ไงจะละแอะแหละเพล
ฮะ
จะละแอะแหละเพล
โอ้
จะละแอะคืออคโล
เอาข้อ
อคโลไหนเจอโคลบ้างไหมเนี่ย
ข้อ
เออหาดิ เจอไหม ไหนอุ้ย
ข้อ
โคลเขาเรียกว่าหอยอะไรอ่ะ
หอยหอยนาหอยอะไรนี่แหละ
หรอหอยนาเอ้ยเก่ง
เออแต่มันกินได้ แล้วก็
ไหนดูดิไหนดูดิโอ้ยปูโอ้ยปูนา ไปหาหอยกันตอนนี้
ไปไหนนะ
ตอนนี้จะไลฟ์ได้เท่านี้นะคะทุกคน
พอแต่ได้กินเหรอ ได้กินคำเดียว
อืม
<laughs> เฮ้ยเจอตัวเหรอ
อุ้ยมันกำลังเดินเลยอ่ะ
มันกำลังคานเลยเหรอ
เออมันกำลังคลานไม่ใช่เดิน อือเลย
ไหน <laughs>
ตัวใหญ่อยู่นะว่าไม่ได้
พาคือคือมูมาลำบากแท้ๆอยู่บ้านดีๆไม่อยู่นะคือคือมู นะ
ฮะ
อยู่บ้านดีๆไม่อยู่อ่ะ
ก็
ชอบหาความลำบากใส่ตัวพวกเราเนี่ย
ไปต่อไปต่อ
ความสนุกครับมันคือความสนุก ธรรมชาติ เจอไหม เจอไหม
เจอบ้างไม่เจอบ้าง
เจอบ้างไม่เจอบ้าง
จะได้จะได้ใหญ่มากเลยนะได้ปูด้วย
แต่ก็ได้อยู่นะ ได้แล้ว
มีตัวไหมเฮ้ยมีตัวมีตัว
มี มีมีมี ตอนแรกสายตาดี
ชี้เป้าให้ฉันใช่ไหม
ใช่ ตัวชี้เป้า
โอ้ยมีปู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 เข้าไปจับให้หน่อย
ฮะ
ปู
ฮะ จับได้เปล่า
ปู ปู
งับมือเอานะเดี๋ยวมางับเอานะ
ปูฉันมีวิธีจับดูนะ
เดี๋ยวนะไหนทำไง เฮ้ยเฮ้ยหลดหมดแล้วนะ
อ่ะอ่ะเบบีเบบีช่วยหน่อย
ตายแล้
ไปหมดแล้ว
ว ขึ้นได้ก่อน
ขึ้นได้เนี่ย
เฮ้ย ดูสภาพดิ
เออ เออ ติดติด
<laughs>
ติด เบบีติด ช่วยดึงหน่อย
ออกแรงนิดนึงก็คือมูสู้สู้ สู้สู้ สู้สู้ ก็คือมูสู้สู้สุดยอด ตอนนี้ใช้วิชา <laughs> ไม่ทรงไม่ใส่มันแล้ว <laughs> สนุกเขาแหละครับผม พาคือคือมูมาลำบากแต่แต่เลย โอ้ยนอ
เบบีอย่าลืมรองเท้าเขาเด้อ
รองเท้าใคร
รองเท้าเขาอ่ะ
<laughs> สาวเอ้ยสาวเกลียง ขึ้นมาได้แล้ว
ขอนโยก
ขึ้นมาแล้ว
ขอนโยก
ดูสภาพสิ มันหมดแล้วหมดแล้ว ขึ้นมา <laughs> สภาพรองเท้า ได้แล้วได้ได้ยัง มาดูหน่อย เออ พอกินไหมเนี่ย
มากินดิ
ปูภาษากันเลยเพราะว่าไง
ช่วย
ช่วย วันนี้เรามาหาช่วยแล้วก็โคล
โคช่วยโค
ลงไปเธอ คือเครื่องโมโซ่โซ่ โซ่โซ่ <laughs> นั่นนั่นนั่นทางนี้ทางนี้ นั่นแหละ
โอ้ตัวใหญ่มาก เอากระป๋องไว้ให้หน่อยดิ
สุดยอดขึ้นมา ใช่ไหม
พอล้างเท้าเสร็จแล้ว
ฮะ
พอล้างเท้าเสร็จแล้ว
สุดยอดเราต้องผ่านศึกขึ้นดอยอีก
ฮะ
ไหมวันนี้พอแล้วมั้ง
ฮะ
พอกินแล้วไหนด้วย
กินแล้ว มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่ง
ใช่
อิ่มไหมนะ
มื้ออื่นเข้ามาหาต่อ
มื้ออื่นมาต่อ
หาก่อน
ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วครับผู้ชม
เดี๋ยวกินแล้วเด้อ
ไปแล้วเกลฮิเกลเดอ
กินแล้วเด้อ
ไอเดอดาวตับเลยเนาะ
ไอ้ยอมไม่ค่อยจะทำอะไรกินไม่ค่อยกินไม่ค่อย
มุขจูเบอร์โคจูผ่าโดจะนะ
กินไม่ค่อยกินไม่ค่อย
ไม่เคลไม่เคล
มาอย่างนางฟ้าขึ้นมายังกลับ
<laughs>
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เราค่อยมาหาใหม่เนาะ บ๊ายบาย